ท่านต้อง เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงศึกษา ท่านต้องเรียนรู้กับกระทรวงศึกษา กระทรวงแรงงานกับกระทรวงศึกษาเป็นเหมือนกระทรวงพี่กระทรวงน้อง เพราะว่ากระทรวงศึกษา ได้ป้อนได้สอนได้อบรมบุคลากรขึ้นมาเป็นกำลังหลักของชาติ